บายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ครับเดินทาง ไปทางอยู่ที่ อำเภอค้อวังบ่ แต่ว่าท่านเบิ่งงานงานพี่น้องครับเห็นอยู่ แข็งตอนเช้า ใส่มดเรียบร้อยแล้ว ทีมงานเป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน อย่างฉัน
โอ้เครื่องหลวมจะไปแห้ง
ฮะ ไฟน้ำสิจิ
เนี่ยครับ
มันบนนั่นจีพอน้ำคือเค็มกันแค่ ฮะ น้ำคือเค็มกันแค่ มันจะว่ามวนไปยังสิล่ะ มันเศร้ากับน้ำนั่นยังกับว่าไรเนาะ น้ำมัน ถังไหม เสียงเครื่องมันดังมันนี่แหละ
ที่หลวมก็นำบนรถรถรถ
เออ ไม่เป็นไร ยังวิ่งได้อยู่ เด้อ <laughs> เอาแมนบัสันชันเนาะ
อ่า
เนาะยังแลนได้อยู่เนาะเออ
แม่นนี่ครับ แล่นไม่ได้เสีย เงินที่ห่างเสีย
เออ
ครับ ครับครับ
ได้เติมสมือป่ะเนี่ย
พอทายพ่อทาย หน้ามัน
แต่คอย ขับอยู่บนได้เติมสมือเด้ เผลอบ่ได้เด้
ประมาณ เดือนนึงเครื่องกว่า
จับ จี พี เอส ไปออกข้างในเขาเนี่ยออก พี่หรือออกน้องสองห้อง แต่ว่าอย่างไงบ่ได้สับสนเลยเรียนออกน้องน้องสองห้อง นั่นแหละมันนั่นไปนี่มันมันหยอดนั่นซื่อๆมันก็ออกไปบ้านนี่คือเขาแต่ว่าเขาออกไปสองห้องมันจะกิโลแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ แม่นเลี้ยวขวาก็ว่าเนี่ยแต่ว่ามันนั่งมันนั่งจวดจวดนะ คันไปนี่ก็ไปหลบหลบน้ำหมู่บ้าน เนี่ยคือได้เชือก
เสือกเอามาตากผ้าพ่อ
<laughs> ทีมงานเขา ลูกไส้ข่อยอยู่ใส่บัวมันคือบ่มาอาบนี่บัว เก็บสากเก็บเวทีย้ำเศร้า ที่แอดมินตุลูครับ สวัสดียามเช้าเตรียมตัวเดินทางต่อวันนี้เล่นเล่นไหน
วันนี้แหละครับไอ้พรุ่งวันนี้เราไป
อ่า
โอ้ยโสธร
โสธร
ครับ
อำเภอค้อวังบ่
ใช่ครับผม
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ครับ
ค้อวังแต่มันเป็นโซนสีเกียรติ
ใช่ครับสองร้อยสองกิโล
แม่มันเนี่ยมันบนของเล่นๆแต่เนี่ย
ครับผม
<laughs> เมื่อวานนี้ก็สองร้อยห้าสิบหกสิบกิโลบ่
ใช่ครับผม
แต่ว่าถ้ามันทางตรงดีๆมันก็ใช้เวลาไม่เยอะ
ครับ
ทีมงานเขา ดีถ้ามันเล่นสนามแบบนี้มันก็เขายังชั่วเนาะ
ก็ดี ใช่
การปรับตั้งเวทีมันก็ง่ายหน่อย อืม เตรียมตัวเดินทางโอ้ยผู้หนึ่งแต่งตัวมันคือจังเอลวิสแท้ นี่แหละนี่นี่ มันน่ากัดพี่น้องครับ แต่งตัวของมันเอลวิสเพสลีย์ อ๋อทางทุนเตรียมตัวออกแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางแล้ว
เดินทางต่อพี่น้อง ก็เฟือคือผู้ใหญ่ ไว้ เว้ย ขาลาดเบียกจังซี่
ลาดต้นไม้มันอยู่ใส่น่ะที่จังเห็น้
โอ ย
ไม่เห็นต้นไม้ที่ใส่
ถอยต่ำต้นไม้หูจะแย่อยู่แล้ว น้องเอ้ย
มันคือเห็นตะงามัน
เดินจอด จะขึ้นทางใดเดี๋ยวนี้ คือว่าเดินนาน ไปหารถพอวันนี่นะ คนหลายหลายพี่น้องเบิ่งขยะเอาโลด คนหลายบ่หลายพี่น้องก็เบิ่งขยะโลด
ขยายยังมาสอบจับคนหลายคนหลาย
แม่น
ต้องถามว่า
คันขยะอ้อเหยาะแอ้แงะแสดงว่าคนบ่หลาย คันขยะเต็มจังซี่
หา หาลังบ้านกันเลยตนผู้จัดนะ
คนบักหลายพี่น้อง
เลยตนยังเลยดิ ขยะของอ้อเหาะอยู่หน่อยเดียวมันบ่ได้เก็บหาลังบ้าน
บัตรละหกสิบบาทซ้ำเขาฟรีพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยเพิ่น แต่ให้เพิ่นจัด นี่ดอกบัตรละหกสิบบาทนะถ้าแม่นบ้านเมตติ้งก็สิบอกจัดสุดโอ้ย นี่เพิ่นหยุดคือจัง เบรกคักเบรกแน่สิ
เพราะวัน คันแม่นั่นบักขี้ด้าย่างมาบอกว่าพ่อไปจอดถ่ายอยู่นี่เด้อ บักด้าบักด้า ร้านซ้ายไหม นี่ผมจอดอยู่นาน โรงเรียนเดี๋ยวไปบ้านบ้านพ่อลุงจะเข้ากัน
จอทายอยู่ถนนนี่บอกว่าถนนก็ได้ สิไปถามข่าวเจ้าภาพผู้พันอิหยังเกาะ
อืมกลาง
เพิ่นเปลี่ยนอิหยังเกาะเป็นผู้การ
กลาง
ไปถามข่าวกันว่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพพร้อมเด้พี่น้อง
อัคกำลังทาง จังหวัดตาก
ถ้าเพิ่นไป ประจำการอยู่ทางจังหวัดตาก
ที่จริงก็ว่าเป็นสัสดีอยู่อำเภอโกสุมนี่นะ ว่ามันนอนหลับหรือบุ <laughs> มันจะถูกกำแพงไห้ได้วัน ไปเรียนน้ำพี่น้องทั้งบรรสศาสตร์บ่เนาะ
บ่
สายหินมาใส่
ตอนนี้ไปเพื่อสิฮอดคือว่าสองร้อยกว่าโล
อืม
ไปเล่นนำเพิ่นก็บ่ไปง่ายบ่ได้ไปง่ายแหล้ว เพิ่นยังอยู่ทางมักเว้าอยู่แล้ว
ธรรมดาเนาะ แนวท่อประปา อ๋ออบตเขาจะอยู่นี่ตัวนี้ การบริหารส่วนตำบล นี่ผู้อยู่บ้านบ่เราวันนั้นดีนะนั่นดี ได้เนาะ
นี่เบิ่งแว่นตาให้คนน่ะอยู่ซองนี่ล่ะ อยู่ซองนี่ล่ะ
กล้องบ่
แม่น มาให้ใส่นำน่ะ เอาพี่น้องนี่เฮียนเพิ่นฮอดแล้วอยู่หน้า
อยู่แบบอยู่แบบง่ายๆได้บ่
อยู่หน้าอันโรงเรียนอยู่หน้าวัด
นี่
อยู่ข้างวัด เอา
เราอยู่แบบง่ายๆแบบ
สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้องนี่เฮียนเราครับ
ลูกก็บ่มี
ว่า อยู่ง่ายๆแบบชีวิต ลูกทุ่งบ้านๆเอาคลิปนี้ไปสมีสักกันพอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ลูกบ่มีแต่เพิ่นก็ไปหาลูกหาหลานมาเลี้ยง